อันนี้นะคะเราเอาน้ำเอาเอาน้ำไปใส่ถุงมือนะคะจะดูนะคะเราอยู่โรงพยาบาลค่ะ
เราอยู่โรงพยาบาลวันนี้
ใช่ค่ะ
เราก็เอาไปทำอะไรใส่เสร็จ
แล้วก็เราเอาใส่น้ำไม่ใส่ถุงมือนะคะแล้วก็แช่น้ำแข็งค่ะ
ใช่ช่องฟรีซ
ใช่ค่ะช่องฟรีซ
ช่องฟรีซ
อันนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้เลย
โอเค
คือตอนเราแกะนะคะ เย็นฉับมากเลยทุกคน จะแกะไงดี เหนียวมากเลย แล้วทุกคนเรากำลังใช้ยังโอเคกำลังแกะอยู่นะคะ หนูมัดเองด้วยนะเนี่ยหนูมัดเอง
มัดเองด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ความพยายามอย่างไรความสำเร็จจะได้ทุกคน
จ้ะ
เราต้องมัดเอง ให้ใครทำมาเรียกนะคะให้ใครมัดโอ้ย ชิบ แกะได้ทุกคนแล้วเลือกอ่ะอู้แกะได้ทุกคน โอ้ทุกคนเป็นมือจะแกะออกมาดิทุกคนดูสิ
ระวังระวังนิ้วหักนะโดนแรงไม่ได้นะ ลงไปช่องน้ำดิช่องน้ำอ่ะ
ไม่ทุกคน โอ้ทุกคน
อย่าไปเอามือจิ้มอย่านิ้วจิ้มจิ้มพื้นเดี๋ยวนิ้วหักนะ
จะแกะไงทุกคน
แกงั้นแหละเอองั้นแหละ อย่าอย่า
สิวถุงมัน
อย่าเอานิ้วจิ้มนะเดี๋ยวนิ้วหักนะ
ใช่ค่ะทุกคนเนี่ยหรือว่าอันนี้หักหรืออันนี้หัก อันไหนหัก
ไม่รู้อย่าจิ้มอย่าจิ้มพื้น
จิ้มก่อนทุกคนเนาะ ได้แล้ว
โอ้ว้าว
เปลี่ยนท่าแกะได้
นั่นแหละ ถืองั้นแหละแกะงั้นแหละ
ทุกคนเป็นหนึ่งมือชา วางก่อน พักมือด้วยกันพักมือ น้ำก็ถือ
สำเร็จแล้วจะสำเร็จ
เออแล้วนิ้วหนึ่ง
เฮ้ยออกมาแล้วหนึ่งนิ้วอ่ะ
หนึ่งด้วย อุ้ยอุ้ยไม่เอาตกใจ
เอาดึงนะ
โอ้โน
โอ้โนโอ้โนโอ้โน
ไม่ต้องปิด เดี๋ยวเล่นเย็นกันไม่เป็นไรเล่นเย็นกันได้ทุกคนเล่นเย็นไปเลย
โอ้โนโอ้โนโอ้โนอยู่นี่ดูดู
โอ้ no no เล่นเย็น สวยมาก
ดูสวยอะไรนิ้วอะไร
สวยมากเลย สวยอ่ะ ทุกคนเป็นหนึ่งเราจะเอาเราเอามา